สวัสดีค่ะแม่ตะวันทำเกษตรค่ะ พาดูสวนชะอม เช้าเช้าบรรยากาศเช้าเช้าดูยอดชะอมค่ะเนี่ย เพื่อนๆวันนี้ลุงเข้าสวนตัดผักแต่เช้าเลยค่ะ ดูยอดมัน ยอดใหญ่ไหม ลุงตัดอยู่ตรงนู้น เช้ามาแล้วเข้าสวนแล้วก็ ได้ยินเสียงนกร้อง รอบสวนเลยค่ะนกมันร้อง นี่ค่ะ ชะอมเนี่ยค่ะ เป็นพืชที่ มีรายได้ตลอดนะคะจะมากหรือน้อย อยู่ที่เราปลูก แล้วก็ดูแล ถ้าเราเลือกพันธุ์ที่ดีนะคะเนี่ย ตลาดมีความต้องการสูง เดี๋ยวให้ แม่ตะวันจะให้ไปดู ยอดฟักทอง ปลูกฟักทองไว้ในร่องชะอมค่ะ เช้านี้แม่ตะวันพามาดู สวนชะอมยามเช้านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นบรรยากาศยามเช้า ลุงเข้าสวน ลุงตัดอยู่ทางนู้น แต่ก่อนเราปลูกพืชอย่างอื่นเป็นพืชผักอย่างอื่นด้วย แต่มัน ต้องดูแล เยอะมีแมลงมีหนอน เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะเปลี่ยนมาปลูกอะไรดีเราก็เลย คิดว่าเออเราปลูกชะอมดีกว่า เราก็ลองปลูก ดู ปลูกไม่เยอะค่ะ ปลูกไปปลูกมาเอ๊ะมันดีนะพืชตัวนี้ มันสร้างรายได้ให้เราได้ เราก็เลยทยอยปลูก ดังนั้นเราตัดมาแล้วค่ะ เนี่ย เช้านี้เราตัดตรงนี้แล้วเราก็หลังบ้าน ให้เพื่อนๆดูยอดฟักทอง เดี๋ยววันนี้แม่ตะวันจะมี งานก็คือเก็บยอดฟักทองลุงจะมีหน้าที่ เก็บยอดชะอม เราปลูกผสมผสานไว้ในร่องชะอมได้นะคะเราก็ดัดแปลงไปเนาะ ไม่มีอะไรตายตัว เกษตร อะไรที่เราปลูกรวมกันได้แล้วก็ปลูกไปมันก็เพิ่มรายได้สร้างรายได้ให้เรา เนี่ยค่ะ ยอดฟักทอง บรรยากาศตอนเช้าเสียงนกร้องในสวนค่ะ ไป เดี๋ยวแม่ตะวันพาไปดูตรงนู้นว่า เรามีผักอะไรอีก เราก็ปลูก ผสมผสานไว้ ตรงนี้ก็มี ฟักทอง ยอดฟักทองค่ะ เช้านี้แม่ตะวันก็มีหน้าที่ตัดยอดฟักทอง กับใบชะมวง นู่น ตรงนี้ก็เป็นต้นผักหวานกับกระเจี๊ยบ ตรงนู้นเป็น มะละกอ ชะมวง นี่ค่ะชะมวงของเรา แตกยอดเต็มเลย อืม แอบดูลุง ลุงตัดอยู่ทางนู้น เนี่ยค่ะ ยอดชะมวง เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นดีกว่า ว่ามีอะไรอีก วันนี้พา เลาะดูบรรยากาศยามเช้า ของที่บ้านนะคะ ให้เพื่อนๆดูนก เลี้ยงไว้ดูเล่น ให้มาดูชะมวง ต้นนี้กันดีกว่า แต่ก่อนนกมันมาอยู่ นี่มันออกลูกแล้ว แม่มันพาบินไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นกมันไปแล้ว แล้วก็มีมะลุม ต้นมะลุม นี่ค่ะมะลุมเต็มต้นเลย ใครอยากกินแกงมะลุมบ้างเอ่ย วันนี้แม่ตะวันก็แกงมะลุม สรรพคุณทางยาเยอะแยะเลย มะลุม ลองไปดูใน YouTube นะคะ นี่ เพื่อนๆฟังเสียงนกมันขัน อ่า ขันใหญ่เลย ได้ยินหรือเปล่าคะ ใครที่ มีที่เนาะ เราก็ลอง ปลูกไว้ดูนะคะ ชะอมแล้วก็ พืชผสมผสานอย่างอื่น นั่นค่ะ ใครที่เข้ามาชมขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้มะกอก